สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ English Open ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รอบชิงชนะเลิศนะครับ เป็นการพบกันระหว่างนีลโรเบิร์ตสันพบกับวูอี้ซือนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหคู่นี้ก็เป็นอีกคู่ที่ต้องบอกว่ามันมากๆนะครับ จบ session แรกนะครับนีลโรเบิร์ตสันนำเจ็ดต่อหนึ่งเฟรมนะครับ รูปเกมโดยรวมนะครับนีลโรเบิร์ตสันก็ถือว่าช่วงต้นเข้าทำเข้าเบรกดีมากนะครับ ช่วง สี่ เฟรมแรก อูยี่ซือเนี่ยยังไม่เข้าที่เข้าทางครับ ยังตื่นอยู่ ช่วงที่สองครับของ session แรกครับอูยี่ซือเริ่มดีขึ้นครับ แล้วก็ทำได้ดีขึ้น แต่ว่าก็ยังคงตื่นเต้นอยู่ครับ แล้วก็สร้างความผิดพลาดอยู่เรื่อยๆครับ ในการเข้าเบรกเข้าทำจากจะตีไข่แตกก็ตีไม่ได้สักทีหลุดไปหลุดกันมาเต้นกันไปเองครับ ทั้งคู่เต้นกันทั้งคู่เลยครับ แต่เป็นทางนีลโรเบิร์ตสันนะครับที่คุมสถานการณ์ได้ดีกว่า จบ session แรกก็เลยสกอร์ค่อนข้างห่างครับ เจ็ดต่อหนึ่งเฟรม session สองครับบูยี่ซือครับหลังพักนะครับ กลับมาก็กด century break ก่อนเลยครับ ในเฟรมแรกของ session สองนะครับ ไล่มาเป็น สองต่อเจ็ดนะครับ แต่เนลโรเบิร์ตสันครับด้วยประสบการณ์ครับก็มาคว้าอีกหนึ่งเฟรมครับขึ้นแท่นเป็น แปดต่อสอง ครับ แต่หลังจากนั้นครับ โอ้โห โดนหูยี่ซือครับ ดักแทงกระจุยกระจายครับ คว้าห้าเฟรมรวดครับ ไล่มาเป็น เจ็ดต่อแปด ครับ โอ้โห ถึงจังหวะนี้ครับ มาถึงตรงนี้ครับ ต้องบอกว่าเกมมันบีบครับ ต่างคนต่างเกรงครับ แต่เป็นทางนีลโรเบิร์ตสันนะครับ ที่คุมสถานการณ์ได้ดีกว่าครับ แล้วก็โชคนะครับ ดวงเข้าข้างอยู่นิดๆครับ ในเฟรมที่ สิบหก ครับ กับจังหวะเช็ดลูกแดงหลุมกลางซ้ายนะครับ แล้วไม่ลงครับ แต่ลูกที่ลงคือลูกที่ไม่ได้ตั้งใจเช็ดครับ ก็คือฟลุกนั่นเองครับ อีกลูกหนึ่งครับ ไปลงหลุมมุมซ้ายด้านล่างครับ ทำให้นีลโรเบิร์ตสันนะครับ มีโอกาสได้เข้าเบรกยาวๆครับ จนแต้มขาดครับ โอ้โห จบเกมครับ นีลโรเบิร์ตสันคว้าแชมป์ที่รอคอยมา สาม ปีครับ ในระยะ สาม ปีไม่เคยได้คว้าแชมป์เลยนะครับ นีลโรเบิร์ตสันก็คว้าแชมป์รายการนี้ครั้งแรกครับ ยินดีกับแชมป์ด้วยนะครับ แชมป์รายการนี้นะครับ รับเงินรางวัล หนึ่งแสน ปอนด์นะครับ หรือประมาณ สี่จุดสี่ ล้านบาทนะครับ แล้วก็คะแนน หนึ่งแสน คะแนนนะครับ ส่วนรองแชมป์นะครับ รับเงินรางวัล สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์นะครับ หรือประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทนะครับ แล้วก็คะแนน สี่หมื่นห้าพัน คะแนนนะครับ ส่วนผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ Maximum Break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้มนะครับ เป็นฟานเฉินยี่นะครับ ต่อไปเป็นตารางแข่ง บริติช โอเพ่น ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รอบคัดเลือกรอบแรกนะครับ แข่งขันระบบ สี่ ใน เจ็ด เฟรมนะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปนะครับ True Sport สาม ยิงสดนะครับ รับชมได้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับ มาร์ค วิลเลียมครับ พบกับ ลอรี่ทอร์ครับ กงเฉินจี้ พบกับ ทอมฟอร์ด แท็กซี่ แกรี่ วิลสัน พบกับ มาร์ค อเลน ติงจุนฮุย พบกับ แอรอน ฮิล โรเบิร์ต มิลกิน พบกับ จัดทัม รอส มิลเลอร์ พบกับ จอห์น ฮิกกินส์ ไรอัน เดย์ พบกับ ลุย ฮิโคต ลูก้า เบรเซล พบกับ โมฮัมหมัด ซีฮาบ รอนนี่ โอซิลแวน พบกับ ควิก มนัสวิน หรือ ควิก คิวเฮาส์ บูสเลเวส พบกับ กัปตัน อาลี คาร์เตอร์ แบร์รี่ ฮอว์กินส์ พบกับ เลียม เดวิส ชอน เมอร์ฟี่ พบกับ เอียน เบิร์น คาเลน วิลสัน พบกับ จูเลียน เลเคิร์ฟ พังจุนซู พบกับ มาร์ค เซลบี้ จอร์แดน บราวน์ พบกับ จางอันดา แซนเดอร์สัน แลม พบกับ แจ็ค โจนส์ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบครับ แล้วพบกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ